สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่มอหินขาวนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็น นี่นะครับมอหินขาวเดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ก็นักท่องเที่ยวก็จะมี พอประมาณนะครับก็ไม่ได้เยอะมาก ก็ไม่ได้แออัด ประมาณนี้ ไปขึ้นไป ไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ปักหมุดใหม่ เปิดมุมมอหินขาวจังหวัดชัยภูมิ Unseen New นะครับ นี่ บรรยากาศ ประมาณนี้ นะครับ หินมันก็จะเป็นลักษณะหินตั้งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ดูข้าว
โอ้ยฉันคือว่ามีแว่นตาคือเรา
ครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ เนี่ยลักษณะหินเขาเรียกว่าที่นี่สถานที่นะครับเป็นอุทยานนะครับ น่าจะอยู่ในอุทยานของภูแลนคานะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นมอหินขาวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปค้นข้อมูลให้ดูอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงเนี่ยมอหินขาว ชืบ มีก็ลักษณะเป็นหินมันตั้งขึ้น มันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติเองนะครับนี่
นั่งอยู่นั่นก่อนสามคน สามคนนึงเหรอ
มอหินขาว วันหยุดเขาก็จะมาเที่ยวกัน ชื่อ วันนี้ รอบๆนี้มันก็จะเป็นหินเป็นก้อน โผล่โดเดขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ที่มีในป่าแต่ว่า ไอ้กลุ่มเนี้ยมันจะ เด่นกว่าเพื่อนนะ กลุ่มนี้มันจะเด่นกว่าเพื่อน จะเป็นเด่นกับเพื่อน มอหินขาวจังหวัดชัยภูมิ สถาปัตยกรรมธรรมชาตินะครับ สถาปัตยกรรมธรรมชาติ ก็เดินรอบๆ เขาจัดสถานที่ไว้ให้ถ่ายรูปเดินรอบๆ ไป ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไป ข้ามเข้าไปข้างใน
ภูเขาหมดเลย แล้วน้ำมันก็ซัด
พาดผ่านไหลผ่าน
แม่น ไหลผ่านเรื่อยๆ กี่ร้อยกี่พันปี
มีนก
ไดโนเสาร์มันไปดันขึ้นไป มนุษย์ต่างดาวทั้งนั้นครับ
นี่นะครับ ดูแท่นหิน นู่นอีกก้อนหนึ่ง ประมาณนี้ เดี๋ยวพามาดูก้อนนี้ นี่ก็จะเป็นลักษณะของสถาปัตย์ของธรรมชาติที่มันรังสรรค์ขึ้นมาให้เราได้มาท่องเที่ยวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่ามอหินขาว สวยงาม โอเค ให้ชมบรรยากาศนักท่องเที่ยว อีกมุมหนึ่ง ดูอีกมุมหนึ่ง ดูอีกมุมนี้ นี่ โอเคนะครับ นี่คือจุดที่ท่องเที่ยวเช็คอิน Unseen New ของมอหินขาว จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่นะครับ ทริปนี้เรามากันเยอะนะครับ ทริปนี้เรามากันครอบครัวใหญ่ นี่
แต่เลนส์ไอ้นี่สวย
วันนี้มาครบเซต
จะบ่ทันได้นั่นพุ่นเนาะ กำแจ้งออก
เอาแล้วก็ลุกเอาหญ้าให้งัวตั้งตี 3 พุ่นเนาะ
กินพร้อมงัวตั้งตี 3 พุ่นติ เราจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผาหัวพญานาคผาหัวนาคนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ก็จะมาเป็นจุดกลางเต็นท์ เราก็จะ มาแคมปิ้งส้มตำกันอยู่ตรงนี้ก่อน นี่เห็นไหมครับ คืนนี้เขาก็จะมานอนที่นี่กันเนี่ยเขาจองที่ไปแล้วนี่ กางเต็นท์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ผา พญานาค ไปก็หน่อยชินทางแล้ว นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหินโขลงช้าง คือว่าจอดเที่ยวหินโขลงช้างนะครับโอ้สวยนะครับหินโขลงช้างตรงนี้เป็นกลุ่มหินโขลงช้าง เราจะขึ้นไปข้างบน มันก็จะมีตรงนี้เป็นจุดชมวิวผาหัวนาค ผาหัวนาค นี่ นะครับ หินต้นไทรเป็นกลุ่มหินต้นไทรนะครับ ตรงนี้จุดนี้ ฮอดแล้วผาหัวนาคอุทยานแห่งชาติภูแลนคา เราต้อง มีตั๋วเข้านะครับ ตรงนี้เก็บตั๋วเข้า คนละ20 บาท ผู้ใหญ่เด็ก10 บาท
เป็นผู้เฒ่าแล้วได้เสีย
เจ้ากับบัตรมันตัววันแม่ นะครับ เดี๋ยวเราจะ